ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับชื่นชมอุ๋งอิ๋ง มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากนะครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ หลายคนคงได้เห็นแล้วนะครับ มียูทูบเบอร์หลายช่องครับ เข้าไปถามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีเส้นไหมกับการมาออดิชั่นนะครับ อุ๋งอิ๋งน้องก็เลยตอบมาเลยว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีเส้นสายแต่อย่างใด ใครมีความฝัน อย่ากักความฝันใส่ให้เต็ม ตามหาความฝันแบบอีหลานะครับ นี่คือคำพูดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกว่าแฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่มาออดิชั่น แล้วตามหาความฝันเหมือนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วยูทูบเบอร์หลายช่องก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยคิดยังไงบ้างกับคนที่มาออดิชั่นนะครับ น้องก็บอกว่าอยากให้พ่อโจเนี่ยรับทุกคนเลยนะครับ ซึ่งเสียงดีทุกคนเลย แล้วก็ใครที่มาตามหาความฝันนะครับ ต้องบอกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่มีเส้นสายแต่อย่างใดครับ ความสามารถล้วนๆนะครับ นี่แหละทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินมาถึงฝัน เพราะน้องเป็นคนที่ไม่กักความฝันนั่นเองครับ หลังจากที่น้องได้พูดคำนี้ออกมาครับทุกคนอ่ะแฟนคลับได้ฟังคำนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยครับ คนละหนึ่งคอมเมนต์ ส่วนตัวอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ย โอ้โหนะครับ เราได้ฟังคำนี้ที่น้องพูดออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีความเป็นผู้นำสูงมากเลยนะครับ ทุกคนสามารถเป็นผู้บริหารวงได้เลย เป็นบอสน้อยแทนบอสโจได้เลยนะครับ ทุกคนซึ่งมีความคิดแล้วพูดออกมา และอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่ไม่โกหกความรู้สึกตัวเองตั้งแต่แรกจนถึงทุกวันนี้ครับ กว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ในทุกๆวันนี้ครับทุกคนน้องไม่ใช่มาออดิชั่นเสร็จปุ๊บ แล้วมีชื่อเสียงเลยนะครับ อุ๋งอิ๋งนอนกลางดินกินกลางทรายนะครับ แล้วก็เดินทางมากับรถบัสนะครับทุกคนของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วนอนใต้ท้องรถด้วยนั่นเองครับทุกคนถ้าหลายคนเนี่ยได้เคยชมคลิปวิดีโอที่น้องเคยผ่านอะไรมามากมายครับ หลังจากที่อุ๋งอิ๋งครับทุกคนฝ่าวิกฤตเหล่านั้นมาได้แล้ว น้องก็ยังมาเจอกับดราม่าจากชาวเน็ต เหมือนกับเป็นการต้อนรับน้องใหม่ นะครับ เหมือนกับเป็นการต้อนรับน้องใหม่ เพื่อที่จะให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยฝ่าด่านคำว่าดราม่าให้มันเกิดขึ้นนะครับ แล้วน้องก็ผ่านมันมาได้ และทุกๆความรับผิดชอบของอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็สามารถผ่านมันมาได้ทุกความรับผิดชอบ ยกตัวอย่างเลยสำหรับดราม่าหนึ่งเนาะอันนี้ก็คือไม่อยากพูดถึงแล้วแหละมันผ่านมาแล้ว แต่ว่าดราม่านั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหมือนกันนะครับกับศิลปินวัยแค่ 16 ปี กับการที่โดนกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานาเกี่ยวกับการที่น้องเนี่ยเจ็บท้องบนเวทีแล้วก็ร้องต่อ ซึ่งถ้าคนไม่อยู่หน้างานไม่รู้ว่าคนมารออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในขณะนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะดูอุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับ บางคนไม่รู้หรอกว่าน้องดังมากแค่ไหนในตอนนั้นคือเห็นแค่ภาพอุ๋งอิ๋งบนเวทีก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาจนทำให้ภูมิคุ้มกันของเด็กผู้หญิงคนนี้ครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆกับการอยู่บนโลกโซเชียลกับการโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนาะทำให้น้องแข็งแกร่ง มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยน้องนะครับตอนนี้คือถามว่าเป็นผู้นำสูงไหมนะครับมีภาวะการเป็นผู้นำ สูงมาก นะครับอุ๋งอิ๋งมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากจนพี่ป๋อมแปมนะครับทุกคนอ่ะพี่ป๋อมแปมคนที่อยู่ในวงเนี่ย นะครับได้ออกมาโพสต์แคปชั่นถึงน้องนะครับโดยมีข้อความที่บอกว่า อุ๋งอิ๋ง พูดแบบนี้นะครับ มีภาวะผู้นำทางความคิดสูงมาก อุ๋งอิ๋งพูดแบบนี้กับน้องที่มาออดิชั่น นะครับนี่คือจากปากของ พี่ป๋อมแปมสมาชิกในวงนะครับขนาดพี่ป๋อมแปมเองอายุมากกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับยังชมอุ๋งอิ๋งเลยว่าเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆนิ่ง นะครับเป็นคนที่นิ่งแล้วก็ไม่ปล่อยพลังงานลบๆสู่น้องๆที่มาออดิชั่นเลย นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีพ่อคำผานเนาะแน่นอนอยู่แล้วครับเมื่อวานนี้ไปร่วมด้านหลังเวทีด้วยก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วอยากให้น้องพูดถึงน้องๆที่มาออดิชั่นหน่อยนะครับอุ๋งอิ๋งก็เลยบอกว่า ใครที่มีความฝัน อย่ากักความฝัน นะครับอย่ากักความฝันใส่มาให้เต็มที่นะครับแล้วจะเห็นผลสำเร็จเอง อย่างที่น้องบอกครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีเส้นจริงๆนะครับต้องบอกว่าไม่มีเส้นสายใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับมีเขาเรียกว่าอะไรมีความ เขาใช้ความสามารถสูงมากๆอ่ะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ใครที่มีโอกาสแล้วบอสโจรับนะครับรีบคว้าไว้เลยนะทุกคนแล้วก็อาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้นะครับทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะบอสโจปั้นขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็ปั้นเสร็จปุ๊บจะดังได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลอีกอยู่กับความสามารถอยู่กับแรง support ของ FC แฟนคลับที่จะมาสนับสนุนในแต่ละผลงานเพลงอีกนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่แค่ โดนบอสโจดันอย่างเดียวความสามารถด้วย แรง support จาก FC แฟนคลับด้วยนะครับหลายๆอย่างครับที่มารวมกัน story ด้วยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งของดีมีหนึ่งเดียวต้องบอกแบบนี้นะครับของดีมีหนึ่งเดียวแล้วก็ คือถ้าจะมาเปรี้ยงอีกหนึ่งครั้งอ่ะอุ้มอิ่มอยากให้แบบฉีกออกไปเลยในเรื่องของ story เรื่องราวต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามองว่านะ น้องให้แง่คิดกับแฟนคลับ นะครับ ดีมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ เมื่อคืนนี้เนาะแล้วก็ได้รับคำชมจาก น้องได้รับคำชมจาก ยูทูบเบอร์ที่ไปสัมภาษณ์น้องเมื่อคืนนี้ นะครับ เยอะมากๆนะ ก็ส่งกำลังใจครับไปให้น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องๆที่มาออดิชั่น ทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนเนาะสร้างเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เอกลักษณ์สำคัญมากๆ เอกลักษณ์ความโดดเด่นที่เป็นตัวเองนะครับสำคัญมากๆ ไม่เลียนแบบเนาะถ้าเลียนแบบแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันจะทำให้ เหมือนกับเราไม่เป็นธรรมชาติ นะครับ เหมือนกับเราไม่เป็นธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำนะครับจากพี่อุ้มอิ้มด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับน้องๆที่มาออดิชั่นเนาะอย่างอุ๋งอิ๋งคือเขามีเอกลักษณ์ มีความเป็นธรรมชาติสูงมี story ที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งอีกหนึ่งคนก็ค่อนข้างจะยาก แล้วก็อยากให้แบบฉีกไปเลยนะครับ ทุกคนอยากให้ฉีกไปเลยสำหรับคนที่มาออดิชั่นนะ อ่ะโอเคนะครับพ่อพ่อแม่ FC สำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงบ้าง คิดว่าอุ๋งอิ๋งมีภาวะความเป็นผู้นำสูงไหมนะครับ คอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ไปไหนมาไหนนะครับ ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ เช็คสภาพรถก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ